ช่อง สาม ร่วมกับเซิร์ช ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอสเซนต์ เสนอแฟนคลับช่อง สาม
สวัสดีค่ะ ทิพย์ ศศิมานะคะ ช่วงกินกับดาราวันนี้ค่ะ ทิพย์พาทุกคนมาอยู่ที่ร้านมาซามิซูชิค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีเมนูราเมนเบอร์เกอร์ด้วย ว้าว เมนูนี้จะถูกปากถูกใจขนาดไหนตามทิพย์เข้าไปเลยค่ะ ว้าวคุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะ เมนูตั้งอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า แต่ละเมนูมีชื่ออะไรแล้วก็มีความพิเศษยังไงบ้างนะคะ เริ่มกันที่เมนูแรกตรงนี้เลยสำหรับใครที่ชอบทานเนื้อต้องมาลองค่ะ เมนูนี้มีชื่อว่าฟูจิโรอันต่อไปอันนี้ใครที่ชื่นชอบเป็นแซลมอนที่แบบ grill มาแล้วนะคะ เมนูนี้มีชื่อว่าเทมปุระแซลมอนโรค่ะ และอันสุดท้ายที่พลาดไม่ได้ค่ะแลบราเมนเบอร์เกอร์ซึ่งตอนนี้เนี่ยวัยรุ่นชื่นชอบมาก ๆ เพราะว่ามีทั้งหมูเนื้อแล้วก็ไก่นะคะ เวลาทานเราต้องไม่ใช้ตะเกียบเลยนะคะ และสำหรับใครที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นสไตล์ฟิวชั่นนะคะ อยากจะให้มามาก ๆ เลยค่ะ ร้านมาซามิซูชิ ตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท ยี่สิบ นะคะ โครงการมิลลี่มอลลี่ชั้น จี ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงเป็นต้นไปนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอสเซนต์